ขอเชิญท่านออนกาจกระโทกผู้ตั้งกระทู้ถามถามครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา กระผมครูออนกาจกระโทกสมาชิกวุฒิสภา ขอบคุณท่าน คุณหญิงกัลยาโสภณพนิช รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ให้เกียรติมาตอบกระทู้ในวันนี้ สืบเนื่องจากปัญหาการขาดแคลนครูในสถานศึกษาโรงเรียนขนาดเล็ก ข้าพเจ้าได้ตั้งกระทู้ถาม ในเรื่องนี้ก็คือ เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2564 มีข่าว กรณีของโรงเรียนวัดเกตแก้ว อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียน ย้าย แล้วก็ครูในโรงเรียนซึ่งเกษียณอายุราชการก็ยังไม่มีบรรจุมาใหม่ ก็มี ครูผู้ช่วย นะฮะซึ่ง ชื่อว่านางสาวพรพิมล ศรี พลนอก เป็นผู้รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน แล้วก็สอนนักเรียนตั้งแต่ชั้น อนุบาลไปจนถึงป.6 แล้วนอกจากนั้นก็คือ ต้องทำหน้าที่ในการบริหารงาน นะฮะถึง4งาน กรณีอย่างนี้ ถือว่าเป็นการแบกรับภาระที่หนักมาก ผมจึงอยากให้ท่านได้ดูภาพข่าวหรือคลิป ที่ผมจะนำเสนอต่อไปนี้เชิญรับชมครับ
นี่เป็นเอกสารคำสั่งแต่งตั้งที่มีชื่อของครูพรพิมลครับทำหน้าที่ 4 ตำแหน่ง เป็นหัวหน้างานกลุ่มงานบุคคล กลุ่มงานวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไป แล้วก็ยังควบตำแหน่งผอ.โรงเรียนเซ็นรับทราบอนุมัติการแต่งตั้งตำแหน่งของตัวเอง ว่าง่ายๆ4+1 ครับ ไม่ใช่ 4 ตำแหน่งละอันนี้ 5 ตำแหน่งด้วยเซ็นรับการแต่งตั้งตำแหน่งของตัวเองด้วยนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยครูพรพิมลคนนี้มีชื่อจริงว่านางสาวพรพิมลศรีพลนอกเป็นครูผู้ช่วยโครงการครูคืนถิ่นครับของโรงเรียนวัดเกตแก้วจังหวัดสระแก้วเพิ่งจะบรรจุเป็นข้าราชการครูได้แค่1 ปีเท่านั้น สาเหตุที่ต้องทำทุกตำแหน่งแม้แต่รักษาราชการแทนผอ.ของโรงเรียนเพราะทั้งโรงเรียนเนี่ยตอนนี้เหลือครูแค่2 คนนะครับก็คือคุณครูพรพิมลกับครูธุรการอีก1 คนโดยทั้งโรงเรียนมีนักเรียนทั้งหมด40 คนเป็นโรงเรียนขนาดเล็กนะฮะ คือสาเหตุที่ตอนนี้เหลือครู2 คนเนี่ยเพราะว่าเดิมทีเนี่ยมีผอ.อีกคนเป็น3แต่ผอ.เนี่ยเขาขอย้ายกลับไปภูมิลำเนาครับก็เลยทำให้ครูพรพิมลซึ่งเป็นครูผู้ช่วยเนี่ยต้องรักษาการแทนผอ.ทั้งที่เพิ่งบรรจุเข้ามาเป็นครูได้แค่1 ปี โดยมีผอ.โรงเรียนอนุบาลวังน้ำเย็นมิตรภาพที่179คอยให้คำปรึกษาอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ขอให้ครูที่เกษียณอายุราชการไปแล้วมาช่วยสอนอีกแรงหนึ่งยืนยันนะครับว่าที่โพสต์เนี่ยเอกสารควบ4ตำแหน่งไม่ได้มีเจตนาที่จะพาดพิงองค์กรครับ
ทำคำสั่งหัวหน้าสี่ฝ่ายออกมา ก็เลยเป็นข่าวอย่างที่เห็นนะคะแต่ไม่ได้มีเจตนาว่าแบบไปพาดพิงไม่มันก็ไม่เชิงขนาดนั้นนะคะ
อืม อืมอืมอืม
เพราะหนูก็เข้าใจว่ามันอยู่ในช่วงรอยต่อที่ว่าเขตจะ
อืมจะเปลี่ยน
จัดสร รคุณครูมาให้ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะ ที่ว่าได้คุณครูมาช่วยเพราะตอนนี้อยู่กันกับคุณครูธุรการแล้วก็ได้ไปขอให้คุณครูที่เกษียณไป เดือนตุลาเดือนกันยาค่ะมาช่วยสอนก่อน
อืม
แล้วก็ถามว่ามันหนักไหมสำหรับหนูมันก็หนักอยู่นะคะเพราะว่าสอนป.1 ป.2 ป.3 ป.4 แล้วคราวนี้มันทิ้งเด็กป.1 ป.2 ไม่ได้เลยแล้วก็ป.3
จากที่ท่านได้ดู ก็เกิดปัญหาที่ หนักหนาสากันในวงการศึกษาพอสมควร ผมจึงขอเรียนถามไปยังท่านรัฐมนตรีว่า หนึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้กำหนดนโยบาย ในการวางแผน หาแนวทางช่วยเหลือสถานศึกษาโรงเรียนขนาดเล็กอย่างนี้ ไว้อย่างไร สอง กระทรวงศึกษามีการสั่งการ ให้หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นศึกษาธิการหรือผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ได้ดำเนินการสำรวจ หรือเตรียมการอย่างไรกับโรงเรียนที่ในอนาคตก็จะมีข้อมูลอย่างนี้เยอะแยะ ซึ่งโรงเรียนทั้งหมด ขนาดเล็กประมาณ 16,000 โรงเรียนที่เกิดสภาพอย่างนี้อีกเยอะแยะ 3. หลักเกณฑ์ของกปล.หรือคณะกรรมการกำหนดบุคคลภาครัฐเนี่ย ที่มีการจัดสรรตำแหน่งครูและผู้บริหารของโรงเรียนขนาดเล็ก นักเรียนที่ต่ำกว่า120 คนจะไม่คืนตำแหน่งผู้บริหารแล้วก็ครูไปให้ ตรงนี้ จะวางแผนอย่างไรในการบริหารจัดการ และข้อสุดท้ายข้อ 4 จากหลักเกณฑ์ของกคศ ในว 23/64 มีผลกระทบต่อโรงเรียนขนาดใหญ่ใหญ่พิเศษและก็โรงเรียนขยายโอกาส เมื่อมีตำแหน่ง ถูกตัดไปด้วยว 23 นี้ ท่านจะแก้ปัญหาอย่างไรเพราะโรงเรียนใหญ่ๆจะถูกตัดไปประมาณ 10-20 ตำแหน่ง วิชาเอกที่สำคัญของครูเช่นฟิสิกส์เคมีชีวะดนตรีนาฏศิลป์หรือแม้แต่ภาษาต่างประเทศครูเหล่านั้นเกษียณไปก็ถูกตัดไป เมื่อเกษียณก็ถูกตัดไปท่านจะแก้ปัญหาอย่างไร ครับจึงเรียนท่านผ่านท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีครับขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านรัฐมนตรีได้ตอบชี้แจงครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพดิฉันคุณหญิงกัลยาสุคนพานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้มาตอบ กระทู้ของท่านออน กาจกระโทกสมาชิกวุฒิสภาเรื่องปัญหาการขาดแคลนครู ในสถานศึกษาขนาดเล็กก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากนะคะคุณออนซึ่งเป็นคนโคราชด้วยกัน แล้วก็ท่าน เป็นห่วงเป็นใย เยาวชนของชาติโดยเฉพาะโรงเรียนที่อยู่ห่างไกล แล้วก็ขาดแคลนครู คุณออนอาจจะโตไม่ทัน ที่ สมัยก่อนดิฉันเรียนอยู่โรงเรียนประชาบาล ครูคนเดียวก็สอนทุกวิชาเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กสมัยนี้ก็เก่งนะฮะครู พรพิมลก็ต้อง แสดงความชื่นชมยินดีที่ ตั้งใจแล้วก็ทำทุกอย่าง แต่อย่างไรก็ตามปัญหานี้ก็เป็นปัญหาที่เราทราบกันอยู่ โดยทั่วกัน แล้วก็โดยเฉพาะท่านออนเนี่ยนะคะท่านก็เคยเป็นอนุกรรมการของ คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งเป็นตัวแทนของครูเป็นกรรมการ ใน คณะกรรมการ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยท่านคงทราบดีว่าการจัดการหรือการกำหนดอัตราของคุณครูแต่ละโรงเรียนแต่ละแห่งของกระทรวงศึกษาธิการก็ต้องผ่านกฎเกณฑ์ของ คณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งต่อไปนี้จะขอใช้คำว่ากคศนะคะเพื่อให้ ง่ายต่อการอธิบายกคศเนี่ยก็ได้กำหนด กฎเกณฑ์กติกาต่างๆในการกำหนดอัตรากำลังครูโดยในปี 2563 ที่เขาเรียกว่าว23/2563 ได้ปรับเปลี่ยนจำนวนครู ต่อนักเรียนของแต่ละโรงเรียนเพิ่มขึ้นจากเดิม โดยกำหนดว่า โรงเรียนที่มีนักเรียน1 ถึง 40 คน จะมีครูและบุคลากรรวมถึงพนักงานข้าราชการอัตราจ้างรวมกัน1 ถึง 4สำหรับ โรงเรียน 41 ถึง 80 ก็จะมี ครูและบุคลากรทางการศึกษาเนี่ย ประมาณ ไม่ใช่ประมาณค่ะทั้งหมด 6 คนด้วยกัน สำหรับ 80 ถึง 119 คนคือต่ำกว่า 120 การกำหนดโรงเรียนขนาดเล็กนี้เป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนน้อยกว่า 120 คน เพราะฉะนั้นจึงกำหนดอัตราครูและบุคลากรทางการศึกษา 1 ถึง 40 1 ถึง 4 คน 41 ถึง 81 6 อัตรา 81 ถึง 119 8 อัตรา อันนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้ของกคศ. ซึ่งโรงเรียนที่ยกตัวอย่าง เกตแก้วนี้ก็เป็นโรงเรียนคลาสสิกมาก ที่ ขาดแคลนครูแล้วครูพรพิมลจะต้อง ทำงานอยู่คนเดียวไม่ใช่4ตำแหน่งเป็น5ตำแหน่งด้วย ขอเรียนว่า ข้อมูลเหล่านี้นะคะทางสปท.จะมีการรวบรวมข้อมูลเหล่านี้ทุกๆทุกๆปีค่ะเดือนมิถุนาเราก็จะมีข้อมูล เหล่านี้ของทุกโรงเรียน ว่าปฐมวัย มัธยมปฐมมัธยมมีอัตราเท่าไหร่ขณะนี้ทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ บริหาร สถานศึกษา1ตำแหน่งให้ไปแล้วเป็นตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา แล้วก็อันที่2อัตรากำลังสายงานอีก6อัตรา สามารถที่จะกำหนดเป็นอัตรากำลังในวิชาเอก ประถมศึกษาปฐมวัยภาษาไทยคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษและสังคมให้กับโรงเรียนเกตแก้วไปแล้ว แล้วก็ยังแถมด้วยให้อัตรา กำลังสายงานสนับสนุนการศึกษาพนักงานข้าราชการอีก1อัตรา เพราะฉะนั้นโรงเรียนเกตแก้วในขณะนี้ก็จะมีครูครบทุกชั้นปีทุก วิชาเอกจึงทำให้สอดคล้องกับหลักการของกระทรวงศึกษาธิการว่า เราจะต้องมีการพัฒนาเด็กให้ครบทั้ง4ด้านที่เรียกว่า 4H คือเรื่อง Head คือเรื่องการคิดวิเคราะห์เรื่องจิตใจค่านิยมคือ Heart แล้วก็ สามารถมีทักษะทำงานได้ด้วยมือเรียกว่า Hand มีสุขภาพดีคือ Health เพราะฉะนั้นโรงเรียนนี้ก็จะครบ ทั้ง4อย่างนี้ ทำให้การศึกษาของไทยเนี่ยก็จะได้บุคลากรที่มีคุณภาพแล้วก็นักเรียนก็จะมีคุณภาพการศึกษาดีขึ้นค่ะ สำหรับ โรงเรียนอื่นๆที่ไม่หรือมีลักษณะคล้ายกับโรงเรียนเกตแก้วก็ยังมีอีกมากมายอย่างที่ท่านธรได้พูดไว้ว่ามีประมาณ 16,000 โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จริงๆแล้วWorld Bank แล้วก็สพท.ก็ได้ร่วมกันศึกษาเรื่องนี้จึงได้กำหนด อัตรากำลังคนให้สอดคล้อง กับ การบริหารและการสอนนักเรียนเพราะฉะนั้นจึงอยากจะกราบเรียนว่าทางกระทรวงศึกษาธิการไม่ได้นิ่งนอนใจ แล้วก็จะปฏิบัติเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้เมื่อทราบปัญหาต่างๆซึ่งก็ได้นำเรียนไปแล้วนะคะ ทำให้การศึกษาของเราเนี่ยเหมาะสมและสมกับวัยต่างๆตามที่ท่านเป็นห่วงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับท่านออนกาดกระโทกท่านยังติดใจไหมครับเชิญครับ
ครับ เรียนท่านประธานครับผมครูออนกาดกระโทกสมาชิกวุฒิสภา ขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ท่านได้เมตตาในการตอบกระทู้ถามของผมนะครับแต่ผมมีประเด็นซึ่งจะเพิ่มเติมนิดหนึ่ง ก็คือ ปัญหาการจัดการโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยซึ่งนโยบายของรัฐบาล จะดำเนินการในการควบรวมโรงเรียนขนาดเล็กและยุบโรงเรียนขนาดเล็ก ผมจึงขอฝากประเด็นไว้3ประเด็นดังนี้ครับ 1. โรงเรียนขนาดเล็ก ถูกกดดันโดยนโยบายนี้ที่ผมพูดถึงครับโดยการไม่บรรจุผู้บริหารโรงเรียน ไปให้กับโรงเรียนที่มีนักเรียนต่ำกว่า120คน ท่านลองคิดดูครับเมื่อไม่มีผู้บริหารก็ไม่มีเสาหลักในการบริหาร พูดตรงๆครับท่านใช้นโยบายในการบีบให้โรงเรียนนั้นอยู่ตามยถากรรม แล้วก็ดำเนินการจัดการเรียนการสอนด้วยความยากลำบากวันหนึ่งก็คือต้องการให้โรงเรียนนี้ยุบมารวมกัน ท่านใช้นโยบายนี้ ท่านกำลังจะฆ่าเด็กฮะ กำลังทำร้ายเยาวชนของชาติ ขอให้รัฐบาลได้ทบทวนนโยบายนี้อย่างเร่งด่วน ประเด็น ที่สองครับ โรงเรียนขนาดเล็ก เป็นโรงเรียนที่ถูกสร้างโดยด้วยชุมชน เป็น โรงเรียนของชุมชนเป็นสถาบันของเขาแล้วครับมันเป็นชีวิตของเขา ดังนั้นการที่จะไปยุบหรือไปควบรวม ท่านโปรดระมัดระวังครับ ตอนนี้ โรงเรียนหลายโรงเรียน กำลัง มีการเผชิญหน้ากันระหว่างคนของรัฐ ดังนั้นผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เลยครับท่านประธานฮะถึงรัฐมนตรีครับ ดังนั้นท่านทำด้วยความระมัดระวังผมเองก็เห็นด้วยกับการยุบและควบรวมแต่ท่านควรแยกส่วนว่าโรงเรียนแบบไหนควรยุบ โรงเรียนแบบไหนควรควบรวม โรงเรียนไหนควรอยู่แบบ stand alone ที่เขาพึ่งพาตัวเองได้ ไม่ใช่ไปบอกว่า120ไม่บรรจุผู้บริหารให้เกือบทั้งประเทศท่านมีข้อยกเว้นอยู่ 2-3 อย่างฮะแต่โรงเรียนส่วนมากมันเป็นโรงเรียนที่เขาสามารถอยู่ stand alone ได้แล้วท่านไม่บรรจุผู้บริหารที่เกษียณอายุเข้าไปก็คือท่านต้องการจะยุบและควบรวมเขานั่นเองครับ ขอบคุณท่านประธานแล้วก็ท่านรัฐมนตรีครับ
ท่านรัฐมนตรีจะเพิ่มเติมครับเชิญครับ
ค่ะท่านประธานค่ะเห็นคุณหญิงกัลยาสุวรรณพนิชค่ะ ท่านออนค่ะ ท่านออนโคกกระโทกนี้แสดงว่าเป็นคนอีสานเป็นคนโคราชค่ะ เป็นคนบ้านเดียวกันดิฉันชื่นใจนะคะที่ท่านมีความห่วงใยเยาวชนของชาติที่จะไม่ได้รับการศึกษาแล้วก็การยุบหรือการ ยกเลิกโรงเรียนขนาดเล็กนี้ก็เป็นคำแนะนำของ World Bank จริงแต่ว่าในทางปฏิบัติ อยากจะกราบเรียนว่า ทางกระทรวงศึกษามิได้ดำเนินการอย่างที่เป็นข่าวเพราะว่าเรากำลังจะหาหนทางว่าเราจะพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนได้อย่างไร แล้วเท่าที่ผ่านมาประมาณ2 ปี เราก็ได้พัฒนาคุณภาพการศึกษาของเด็กตามความสมัครใจค่ะ ถ้า ดิฉันจะกราบเรียนว่าเราระมัดระวังอย่างเช่นคุณ อ่อนได้แนะนำมาค่ะว่าทุกๆโรงเรียนมีลักษณะความเป็นอยู่และชุมชนที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ผลีผลามแล้วก็จะไม่ดำเนินการจนกว่าเป็นความสมัครใจแล้วชุมชนและโรงเรียนเห็นความสำคัญว่าถ้าเขาจะ โยกย้ายหรือโอนย้ายไปเรียนกับโรงเรียนที่มีคุณภาพมากกว่า เขาก็จะดำเนินการ ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ ขณะนี้ก็ 16,000 โรงเรียนที่พูดถึงก็ดำเนินการไปตามความสมัครใจได้ประมาณ1,000 กว่าโรงเรียนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะยุบหรือเราจะยกเลิก แต่ว่าเป็นการพัฒนา คุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในตำบลในอำเภอนั้นๆมากกว่า ส่วนเรื่องที่พูดถึงว่าโรงเรียนที่เป็นเกาะแก่งต่างๆหรือภูเขาเนี่ย เราใช้ ศัพท์คำหนึ่งว่า stand alone คือโรงเรียนเหล่านี้ ไม่สามารถที่จะไปรวมกับใครได้เพราะทั้งระยะทางการเดินทางและลักษณะของภูมิประเทศ ดิฉันเคยทราบเมื่อ30 ปีที่แล้ว ที่ทางเหนือจำชื่อโรงเรียนไม่ได้นะคะนักเรียนออกจากบ้านตอนเช้าไปโรงเรียนไปถึงโรงเรียนก็โรงเรียนเลิกแล้ว แล้วก็เดินกลับบ้าน พรุ่งนี้เช้าก็ไปใหม่ ก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเวลานี่คือเหตุการณ์เมื่อ30 ปีที่แล้วขณะนี้โรงเรียนที่เด็กจะต้องเดินตั้งแต่เช้าไปที่โรงเรียนก็มี โรงเรียนอยู่ประจำเขาสามารถอยู่ที่โรงเรียนได้แล้วค่ะ เราค่อยๆพัฒนาแล้วก็ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์จริงๆแล้วจำเป็นที่จะต้องไป ศึกษา ทุกๆโรงเรียนก่อนที่เขาจะตัดสินใจคุยกันจนรู้เรื่องแล้ว แม้ว่าเราจะเสนอว่าเราจะซื้อรถให้หรือมีค่ารถให้อะไรก็ตามแต่ว่าถ้าชุมชนคุณครูนักเรียนไม่เต็มใจเนี่ยฮะก็ไม่ได้บังคับอะค่ะ โรงเรียน stand alone ก็จะได้ดูแลเฉกเช่นโรงเรียนปกติค่ะเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะร่วมรวมกับใครหรือไปเรียนที่ไหนได้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เป้าหมายสำคัญก็คือว่าทำอย่างไร รัฐลงทุนไปแล้วจะทำให้เกิดคุณภาพการศึกษาที่ดีที่สุดกับประชาชนกับนักเรียนของเราค่ะ
ครับ ครูออน ได้รับการตอบชี้แจง ชัดเจนไหมครับ ครูออนมีอะไรสงสัยเพิ่มเติมไหมครับ
ครับเรียนท่านประธานครับ ผมครูออนกาจกระโทกสมาชิกวุฒิสภา ประเด็นที่ท่านตอบก็มี ประเด็นที่ผมพอใจแต่มีบางประเด็นครับ ซึ่ง ท่านรัฐมนตรีตอบแล้ว มันเป็นสิ่งที่ การที่ผมบอกว่าเมื่อมีนักเรียนต่ำกว่า120คนไม่บรรจุผู้บริหารไปให้เขา ที่เกษียณอายุนะฮะก็เท่ากับบีบให้เขา ยุบหรือควบรวมอยู่ดี ท่านประธานฮะวันนี้มีท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่าน วิษณุเครืองามซึ่งดูแลเรื่องกปร.อยู่ ผมก็ผ่านไปอยากให้ท่านแก้ไขหลักเกณฑ์ตรงนี้เพื่อประโยชน์ของโรงเรียนขนาดเล็ก ที่สามารถจะดำเนินการต่อไปได้แต่โรงเรียนไหนควรยุบหรือควบรวมผมก็ยินดีครับแต่โรงเรียนไหนที่เขามีนักเรียน100คน119คน80คนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะท่านควรคืนตำแหน่งผู้บริหารไปให้เขาเขาจะได้สามารถบริหารได้ครับขอบคุณประธานครับ
ครับขอบคุณท่านครูออนกาดกระโทกนะครับ ท่านรัฐมนตรีเพิ่มเติมนะฮะครับเชิญฮะ
ค่ะ ขออภัยที่ ไม่ได้อธิบายให้ละเอียดนะคะแล้วก็ดีนะคะที่ถามอีกต่อเนื่องว่าแล้วทำไมคปร.คณะกรรมการ กำหนดเป้าหมายของ หน่วยราชการที่เกิดขึ้นขณะนี้ทางกคศ.ก็ได้ใช้ กฎของคปร.เนี่ยค่ะมาออก กฎเกณฑ์กำหนด จำนวน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่เขาเรียกว่าว26ตั้งแต่ปี 2564 กฎเกณฑ์กติกานี้เริ่มตั้งแต่ปี 62 ก็จะสิ้นสุดปี 65 เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้เราก็ปฏิบัติตามคปร.อยู่นะคะแต่อย่างไรก็ตาม ยังมีช่องทางค่ะคุณออนค่ะมันไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ตายตัวถึงขนาดว่าเราถ้าผอ.เกษียณแล้วก็จะไม่ให้มีผอ.เป็นการบีบบังคับ ยังมีหนทางที่ทาง เขตพื้นที่การศึกษาหรือว่ากสจ.สามารถที่จะเกลี่ยตำแหน่งที่ผอ.ที่ใกล้เคียงมาดูแลโรงเรียนปกติหรือโรงเรียน stand alone ได้ถ้าเขายังไม่พร้อมก็ยังต้องมีผู้อำนวยการมีครูตามเกณฑ์ที่กคศ.กำหนดค่ะ แม้จะเป็นโรงเรียนที่มีนักเรียนต่ำกว่า120คนก็ตามเรามีความยืดหยุ่นแล้วก็มีการปรับลดเงื่อนไขสำหรับโรงเรียนที่มีนักเรียนต่ำกว่า120คนแล้วขณะนี้ก็ได้ดำเนินการไปอย่างค่อยเป็นค่อยไป เพื่อให้นักเรียนครูและผู้ปกครองมีความสุขมีความสบายใจค่ะ ไม่ได้บีบบังคับอย่างที่เป็นข่าว มันอาจจะมีความเข้าใจผิดหรือชุมชนไม่อยากให้ไปอันนั้นก็ไม่ไปอะค่ะแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขมีตำแหน่งครูทุนการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชนมีใครต่อใครมาช่วยหรือไม่มีเลยนะคะทางเขตพื้นที่การศึกษาและกสจ.ก็สามารถที่จะเกลี่ยปรับปรุงหาคนที่ อยู่ใกล้เคียงมาดูแล เพื่อจะทดแทนผอ.หรือครูที่ เกษียณไปได้นะคะคุณค่ะ
ครับท่านรัฐมนตรีก็ตอบชี้แจงชัดเจนและเป็นการดำเนินการอยู่นะครับครูออน มีอะไรติดใจไหมครับ
ครับขอบคุณท่านประธานผ่านไปถึงรัฐมนตรีครับก็ไม่ติดใจอะไรครับขอบคุณครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชนะครับ ก็เป็นอันจบการพิจารณากระทู้ถามเป็นหนังสือที่ 3.1.1